งวดว่านั่น กูจักว่าให้บ่เสียอีกเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับปู
ให้19 91กูจักว่ามันออกเท่าไหร่
ครับ ออก61ครับปู
แต่ว่างวดเห็นมัน16
ครับ
มันคือบ่ ถ้าบุญเอา อีหยังวะบ่เคยกูก็งง เพราะว่ามันบ่เชื่อพ่อมันเรื่อง
เสื้อครับปู
พ่อก็ต้องบอกมันฉลาดจังซี่
ครับ
อ้าวนางกีดาภาให้มือโชคนะลูกนะคือน้ำเขาบอกเสียเออนั่นอะไรจะได้เงินแต่ว่ามันบอกคนรู้แต่มันบ่ซื้อ
ครับ
มันว่ามันบ่มีเงินว่าซั่นว่า ช่วยบ่ได้เนาะยืมเนาะ
ครับ
พ่อก็เว้าได้แค่นี้แหละ
แม่เตียงบ่ให้เสียเยกปู
ฮะ
แม่เตียงบ่ให้เสียเยก
โอ้ยฉันพ่อแม่นี่นั่งเตียงมันให้แต่แม่มันตัว
เอา
แต่ว่าลูกบ่อยากให้ดอกถ้ามันอืดว่าซั่น มันเรียนขาปวดกับอื้อนั่นก็ปวดแม่มันเร็วว่าซั่น
เยาวลักษณ์ขอแก้วร่วมสร้างเจดีย์เจ้าค่ะปู่
นางเยาวรัตน์ขอบแก้วร่วมสร้างมหาเจดีย์นะพ่อนะว่าซั่น รุ่น19เด้อลูกเด้อมหาเจดีย์19ยอดจำเอากันตัวมันคือแล้วเดี๋ยวมาปึกใช่หรือ บอกแล้วบอกอีกบอกว่าเจออีก16 บอกผู้นี้ผ่า19ปึกได้กับพระกระต่ายเหมือนรถยืม
16
คันไว้ว่าเป็นน่ะ ก็จะให้บอกว่ากองก้นกองก่อยก็คือให้ว่าเหมือน พ่อขอตัวเดียวได้ว่าท่านอยากได้ตัวเดียวก็ไปเอาทำไม เลขว่าเขียนตัวเจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว
แม่นว่าฉันยืม
ครับปู โอ้ยลูกหลานปึกอีกแล้วจักจะตัวใดไปใส่
นั่นอีกแล้วยืมเรียนมาจบก็คือมันยืมเลย
ครับ
ถามว่าเลขว่าเขียนตัวเจ็ดตัวเดียวเข้าไหม โอ้จักยืมบ่อยากว่า
บอกรถปูสันลูกหลาน
ของแม่คู่เก่ากับคือเขาว่าเขารู้ยืม
ครับปู
เลขแม่ครูมาเก้ากับมาสี่เข้าไหมเข้า เอาแม่ครูว่าหันคือว่าบ่เข้าตัวคือเนาะ เป็นยังคือตัวพอท้อถามเลย ร่องใจเรียนคือดอกมันคือเย็นจังน้ำหรือคือห่อนจังไฟ ถามว่าแม่ครูคำนวณได้เก้ากับสี่ใช่ไหม แต่ปูตาคำนวณได้ตัวนี้ได้
ตัวใดครับปู
ปูตาคำนวณได้หกตัวเดียวไหม
ได้หกตัวเดียวสาธุสาธุ
ได้หกตัวเดียวแต่บอกเสียเกินได้เจ็ดตัวเดียวเนาะ
ปูอันเลขศูนย์ขึ้นอยู่อันไอ้ของแม่ย่านั่นองค์เจ้าย่านั่นมีความหมายบ่ปู
เอา ยืมกับตัวมันลงมาใช้หกตัว
ตัวมาใส่หกคุณบ่ปูสาธุสาธุครับ
มันก็ โอเคเลยแล้วยืม
ครับปู
ได้แล้วละยืมได้แล้วอย่าไปคิดหลาย
ครับปู
อย่าไปคิดอะไรมากมายได้แล้วทุกคนละ
สาธุสาธุครับปู
ได้ยินมาทุกคน
ครับ
แล้วแต่บุญถึงท่าน แต่ว่าถามว่า งวดถึงมานี่ไม่คู่ได้
สาธุสาธุครับ
ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้มุแต่ผู้ได้หน่อยได้หลายแล้วแต่ขึ้นเฮา
สาธุ ครับปู่ครับ
เด้อ ได้แล้วก็หูจักกินจักทาน
ครับ
หูจักทำบุญหูจักต่อ คันบ่ต่อทึ่งต่อห้อนมันก็บ่ได้หลาย บายบายเขาเริ่ม
ครับปู่
พ่อบายบายทั้งนี้ทั้งพี่ก็บายบาย
ลูกเขียนท่านแล้ว
เอามันออกตัวกลับมือ
ครับปู่
อ้าวให้ลูกหลานทุกคน
ปู่เจ้าขา
โอ้ยบ่ได้กินน้ำบักพร้าวเลยมันบ่ทันแล้วตัวนี้แหม
การเพชร การเพชรกับตาท่องมี
การเพชร นั่งการเพชรซื้อไว้กับตาท่องมืออีพอเบิ่งอีพอคือเก่ามันบ่ได้มากอาจจะเบิ่งคือเก่ามันบ่ถือเกกับเบิ่งอีพอคือเก่าหักอีพอว่าซั่น
มันเต็มบ่
อีนั่งการเพชรผู้งามคือหยัง งวดนี้เพิ่นสิได้โชคว่าแต่ว่าบ่มีเงินคือว่าซั่น เงินน้อยหน่อย
มาแบบเป็น
น้อยอีหลีบ่คันน้อยแล้วก็ ลงทุนจัก9 บาทก็เป็นหยังล่ะ
อืม
เก้าหยังพอเก้าหยัง90มาละลงทุน 90 บาทเด้อเด้อ
สาธุสาธุ
อืม
มันหน่อยหลายว่าซั่นเอามาเรื่อยๆโลดขาได้ขาได้ยืมขาได้กินบักข้าวขาหยังได้เลย กินน้ำบักข้าวขาก็ได้เด้อ
ครับปู่
ใจเย็นอยู่นะ บ่ได้ฟ้าวหรอก มือหนึ่งทั่วได้ถือออกเรื่องมือ
ครับ
เขาเอิ่นฮับผู้ตาตลอดเวลาเด้อ
งวดนี้มีเบิ่นบ่ปู่
ถามว่าเบิ่นถึงบ่มือ
ครับบ่มีบ่ปู่สาธุสาธุครับ
บ่มือ คือไปกองสลากรู้เรื่อง
ปู่จะเป็นของสลากคุณบ่ปู่
แต่ว่าบ่ไปผู้เดียวเรื่องหมด
ครับ
ไปแต่คนหูจักบ่
ไปเจ้าคนครับปู่
คือชวนปู่เฒ่าไปนะ
ส่วนปู่เฒ่าไปนำ
ปู่เฒ่าอยากไปเปิดหูเปิดตาว่าค่ะ
เจ้าค่ะปู่
ครับ
ปู่เฒ่าอยากไปเปิดหูเปิดตาปู่เฒ่ารู้ใครไม่รู้รับปู่เฒ่าน่ะ ไปน้ำกัน ไปขอว่าไปผู้เดียวดอกว่าค่ะ ให้คนไปนั่งแล้วเขาบ่เคยไปกองสลากคนนั่งถ่ายรูรถก็ได้ว่าท่านผู้เฒ่าไม่ยืม
ครับปู่
เฒ่าไรลงรถก็บ่ได้ดอกนั่งค่ารถพวกนั้นละแต่ว่าอยากไปน้ำพอเนาะ พ่อเถือรถคันไหนไปก็รถคันเดียวนั่น
รถคันแดงไป
คันบอกคันเดียวมาถือฮอด
ให้ปู่เฒ่านั่งท้ายหรือนั่งหน้าล่ะปู่
โอ้ก็นั่งข้างหน้านั่นแหละผู้เฒ่าจะไปนั่งตากแดดตากหมอกตากฝนหรือเขา นั่งข้างหน้าน้ำพอน่ะ นั่งข้างหน้าน้ำพอนั่น คันจะคันเขาบ่ได้หรือ
ไปนำกันสองคนติปู่
ไปน้ำกันของคนผู้ใดอยากขึ้นรถก็ขึ้นไปนั่งรถเยี่ยมยักตัวร้าย
มันไปบ่ได้ มันไปบ่ได้หรอกปู่รถมันติดแม่ปู่
มันคือติดมองได้พอเป็นผู้ขับมา
ถ้ากรุง ถ้ากรุงเทพมันรถติดปู่
โอ้
คัน
บ่ติดบ่ติดบ่ติดขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยลูกหลานคือทั้งไทยทั้งตัวมันคือหยังคือผู้เขาคือเนาะ
ครับปู่
อันนี้นางพจนี คุณวราวงศ์จำปา กับพี่ต้อยซอยจุ นางพจนีก็ร่วมบุญมากเนาะลูกเนาะ อ้าวให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะอีนางคุณวรา ค่าเครื่องบินบ่มือ มาเอาคันบ่มือมาเอาน้ำพอนี่มาเต้น แข่งเต้นกาน้ำเขาเข้าสู่ของเงามางานอยู่หนึ่งวัดถึงมานี่คือต้นผาป่าดิ ต้นผาป่ากับบ่ได้เพื่อนอื่นหรอกต้นละ90 90นะพวกนี้อยากมาเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุครับ
อ้าวเจริญเจริญทุกๆคน
หมดแล้วจ้ะ
เมื่อแล้วบ่
ครับปู่
เมื่อแล้วก็สิลาลงคนตัว
ครับ
อีนั่นก็ก้อย
จ้าปู
ให้ลงชื่อ16 บาทเพื่อว่า
เอาจ้าปู
บ่เอาบ่ได้อีหลีได้
จ้า
บ่เคยอีกก็16บ่เอาก็บ่ได้อีแต่ว่ากูบ่เอาคือเก่ามันว่าบอกโลด
เอาคืองวดต้องหันเนาะจ้าปู
ก็คือกันก็แต่ว่ามันมีงบบ่ล่ะมันบ่มีงบก็ยังว่า ให้16กันยังว่า
เอาไปซื้อมาจ้ะ ลอตเตอรี่นั่งขายเอา
ให้ 16ลอตเตอรี่มาบ่
จ้าปู
บ่ คือให้แม่ครู่กันนะให้แม่ครู่ได้90 ล้าน เอาท้ายแม่ครู่ว่าบ่เอา90ก็ได้เพราะเอาท้ายมัน ท้าย ถามมึงได้ยืมว่าท้ายมันมือบ่
ครับปู่
ขั้นมือเหมาเลยแผงน่ะ
ครับ ครับ
แผงน่ะ ท้ายมันตัวใดพอ60มันไม่ยืม
สาธุสาธุปู่
แม่ครู่ว่า60มัน60บ่พอ แค่นี้แหละ
ครับปู่สาธุสาธุครับ
อ้าวมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุ
เอาได้แล้ว
เอกจะปึกหลายปู่
16 60
วันที่1ของต้นเดือนของเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2568ครับก็ได้แนวทางเนาะครับจากปู่เนาะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับที่องค์ปู่ชีปะขาวพร้อมองค์ปู่ตาแล้วก็ แม่ครูหอมหวนนะครับที่ประทานโชคโค้งสุดท้ายให้ FC นะครับผมครับ ปู่บอกขึ้นที่แรกนะครับจังหลังจากร่ำถวายแล้วครับปู่ก็บอกว่าจานมันหกด้วยแตงโมครับปู่บอกว่าหกแล้วหกอีกหกแล้วหกอีกหกแล้วหกอีกอาจจะหกบนหกล่างก็ได้มันหก หกแล้วหกอีกไหม ครับหกอาจจะมาบนทั้งบนทั้งล่างก็ได้หกคำว่าหกแล้วหกอีกแล้วหกแล้วหกอีกนี่ครับ FC กับพิจารณาเอาเลยครับเด้อครับแล้วก็ปู่บอกยิ้ม90ปู่บอก ครับ ปู่บอกยิ้ม90ยิ้ม90ปู่บอกเนาะแล้วก็ปู่บอกว่า70 บาท กะกินกะท่านได้เนาะครับก็70 บาทแล้วก็ปู่ตาแอดยิ้มเฮ็ดต้น ต้นเงินหรือว่าต้นผาป่าเนาะครับถวายปู่เพราะว่ายิ้มได้โชคนะครับวันที่ผ่านมาครับกระแสนแตกกับแตงโมกระแสนแตกเนาะครับก็ได้เล็กๆน้อยๆครับปู่ก็เลยให้ยิ้ม90 90ก็ระวัง60นำครับแล้วก็ปู่ตาให้คุณ จิราภาเนาะครับก็10พอหรอ ปู่บอกว่าสิซื้อเพิ่นบอกว่าเพิ่นรับปากปู่ว่าคันเพิ่นได้โชคเพิ่นสิซื้อ สร้อยแขนกำไลแขนถวายปู่5 บาทปู่บอกว่า5 บาทมันบ่ได้ <coughs> อยากได้คือ10 บาท10 บาทที่ดีเด้ซั่นว่า10 บาทก็ได้เนาะครับเนาะครับแล้วก็ปู่ครับปู่สั่งเนาะครับปู่ สั่งพิซซ่าให้เด็กหน่อย FC ของแตงโมบ่
ค่ะ
ครับราคา149 บาทราคา40สั่ง90กล่องนะครับแต่ว่าปู่เหมาเบิดเลยก็คือ17 บาทเฮากับพิจารณาเอาแต่ว่างวดนี้นะครับปู่บอกว่าปู่สิไปกองสลากสิเอาปู่เฒ่าไปนำ
ค่ะ ค่ะ
ครับปู่เฒ่าไปนำเฒ่าให้ดีดิซั่นว่ายิ้มได้บอกว่าถามปู่ว่าปู่นั่งหน้านั่งท้ายเอ้าปู่เฒ่าก็นั่งท้ายนั่งหน้าตัวซั่นว่าเอ้านั่งรถมันติดดิปู่เอ้านั่งรถมันติดลูกหลานก็ขึ้นทางท้ายตัวว่าซั่นว่า ครับเพราะว่าทางกรุงเทพมันรถติดเด้ครับผมแม่นบ่ล่ะ
ขอคันเลยจ้านะยิ้ม
ครับ
หกปูว่าหกหกแล้วหกอีกคือผู้เฒ่าสองคนระวัง26เลยจ้ะ
แม่น ครับกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะระวัง2629เฮากับพิจารณาเอาครับอันทางบอกไปมันก็หลายตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปู่นะครับ2629นี่มันก็ การที่จริงก็อยากบอกหลายตัวอยู่คำบอกของปู่แต่ว่าคันว่าไปเฮาก็ฟังไปนำผู้ใดมักก็ค่อยเอา
ค่ะ
คำว่า2629นี่ครับก็คือเน้นให้ก็คือ6090นี่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม ครับแล้วก็ปู่ให้เสียเอก16ให้เกวัน16ให้แตงโมเท่าไหร่
17ค่ะ
ให้แตงโม17
17กับ16ให้สองเที่ยแม่ยิ้ม
17กับ16 ครับให้เสียเอก16เสียเอกพ่อบอกแล้วมันก็บ่ซื้อดอกงวดก่อนปู่ให้เสียเอก19มันมาออก16
ค่ะ
61ครับพ่อบอกไปมันก็บ่เสียว่าซั่นว่า ครับบอกไปก็บ่เสียงวดนี้ปู่เลยให้16ทั้งเสียเอก16คำว่า16อาจจะเป็น106ก็ว่าได้แต่ว่าปู่บอกว่ายิ้มซื้อถึกแล้ว FC ก็พิจารณานะครับเนาะยิ้มก็ซื้อ06 09นั่นล่ะ ซื้อแตะกอนบ้านก่อนเนียนเพิ่นเนาะครับเนาะซื้อตั้งแต่ปู่นั่งรถให้พุ่นละ ครับผม0609เฮาก็พิจารณาเอานะครับ ครับแล้วก็ปู่บอกว่าอิหยังก่อนบัดสุดท้าย คำบัดสุดท้ายปู่ศิลา ครับก็60นั่นละปู่ก็บอกฟังสิเนาะครับฝนก็ตกแล้วครับกับ FC ทุกๆท่านเนาะครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับมาพ้อกันอีกเทื่อนึงเนาะครับถ้ามีเวลาพอก็สิสรุปเลขให้เนาะครับเนาะครับถ่ายทอดสดกดไลค์กดแชร์ไว้โค้งสุดท้ายเนาะครับสิสรุปตัวเลขให้อีกเทื่อนึงถ้าฝนฟ้าอากาศเป็นใจถ้าฝนบ่ตกแห้งแล้วก็ถ้ามันลงคลิปท่านก็สิไลฟ์สดให้ประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับ5 โมงเช้านี่ละครับFC ทุกท่านสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับ6090นะครับเนาะแล้วก็19คู่นี่ละแล้วก็97เนาะครับเนาะมักก็คือ6090ครับผม แอดยินแอปไอแอดแตงโมกับขอสวัสดีครับ